รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้อ
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับที่เราจะเจอกันทุกเช้าวันอังคารเวลาดีตี 5แบบนี้ทางช่อง 11 ครับหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเนื้อหาในรายการของเราได้นำเสนอเรื่องราวความสำคัญภาพรวมของการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็คือปี 2558 โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสหกรณ์ไทยกันไปแล้วนะครับมาถึงในสัปดาห์นี้เราจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการเตรียมความพร้อมบุคลากรสหกรณ์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนว่าจะต้องมีการเตรียมการรับมือเตรียมความพร้อมล่วงหน้ากันอย่างไรบ้างติดตามรายละเอียดได้ในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์ในสัปดาห์นี้พลาดไม่ได้นะครับแต่ว่าในช่วงแรกนี้ครับช่วงของสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีสัปดาห์นี้จะแตกต่างจากหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่ารายการของเราจะตอบคำถามที่ท่านผู้ชมทางบ้านส่งไปรษณียบัตรเข้ามาถามว่าขั้นตอนในการจัดตั้งสหกรณ์จะต้องมีวิธีการในการดำเนินการอย่างไรบ้างไปฟังคำตอบพร้อมกันได้จากช่วงนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีวันนี้มีโอกาสดีที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเพราะว่าที่นี่มีกลุ่มเกษตรกรที่รวมตัวกันแบบธรรมชาติและได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มเตรียมสหกรณ์เราจะไปชมกันนะคะว่าขั้นตอนต่างๆก่อนที่จะยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสหกรณ์นั้นพวกเขาต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันอย่างไรบ้างค่ะ
เราจะนำเอาสหกรณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นแกนหลักของแต่ละอำเภอนั้นจำนวน 58 แห่ง มาจัดประชุมร่วมกันเพื่อที่จะให้สหกรณ์ต่างๆ ในจังหวัดขอนแก่นนั้น ได้รับรู้ร่วมกันในเรื่องของการที่จะต้องทำการเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจระหว่างกัน
เกษตรกรบ้านซับแดงตำบลซับสมบูรณ์อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นส่วนใหญ่จะทำนาปลูกข้าวทำไร่อ้อยทำไร่มันสำปะหลังพวกเขาได้มีความคิดที่จะรวมตัวกันจัดตั้งเป็นสหกรณ์ค่ะด้วยหวังที่จะใช้ระบบสหกรณ์แก้ไขปัญหาต่างๆและเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการประกอบอาชีพให้เข้มแข็งยั่งยืนแรกเริ่มนะคะมีชาวบ้านรวมตัวกันได้ 25 รายทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นก็ได้จัดให้มีการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์เรื่องของสิทธิและหน้าที่เมื่อเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วตลอดจนขั้นตอนต่างๆในการจัดตั้งสหกรณ์ให้ถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับรวมไปถึงข้อแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรค่ะโดยปัจจุบันนี้นะคะมีเกษตรกรสนใจเข้าร่วมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์เพิ่มเป็น 60 รายแล้วนะคะ
ในการจัดตั้งสหกรณ์ทุกประเภทนะครับมีขั้นตอนที่เหมือนกันทั้งหมดนะครับมีด้วยกันทั้งหมดอยู่6ขั้นตอนคือขั้นตอนที่1ก็คือเตรียมคณะบุคคลที่มีความต้องการและวัตถุประสงค์ ในการที่จะขอจัดตั้งสหกรณ์นะครับ มารวมกันเพื่อแก้ไขปัญหาในการที่จะจัดตั้งสหกรณ์สำหรับขั้นตอนที่2นะครับกลุ่มคณะบุคคลนะครับจะต้องติดต่อประสานงานที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับในการที่จะให้ท่านสหกรณ์จังหวัดส่งเจ้าหน้าที่ออกมาให้คำแนะนำในการจัดตั้งสหกรณ์ขั้นตอนที่3นะครับคณะบุคคลนะครับจะต้องกำหนดชื่อนะครับอย่างน้อย3ชื่อเพื่อส่งไปยังสำนักงานสหกรณ์จังหวัดให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดทำการตรวจสอบนะครับว่าเป็นชื่อที่ซ้ำซ้อนกันหรือไม่ขั้นตอนที่4คณะผู้ก่อการหรือคณะผู้จัดตั้งนะครับจะต้องเลือกประเภท กำหนดวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็รวบรวมแผนในการดำเนินธุรกิจนะครับส่วนขั้นตอนที่5นะครับผู้ก่อการหรือผู้จัดตั้งนะครับจะต้องเรียกประชุมสมาชิกทั้งหมดที่แสดงความจำนงจะขอจัดตั้งเป็นสหกรณ์นะครับมาเป็นสมาชิกสหกรณ์เพื่อเข้าร่วมประชุมให้รับทราบว่าชื่อสหกรณ์อะไรประเภทอะไรวัตถุประสงค์อย่างไรในเวลาเดียวกันก็กำหนดร่างข้อบังคับขึ้นมาร่วมกันในการพิจารณาส่วนขั้นตอนที่6คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับคณะผู้ก่อการหรือคณะผู้จัดตั้งจะต้องเตรียมเอกสารทั้งหมดนะครับเพื่อนำเสนอต่อท่านสหกรณ์จังหวัดในฐานะรองนายทะเบียนทำการตรวจสอบ ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดว่าถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่ถ้าเป็นการถูกต้องสมบูรณ์เสร็จแล้วท่านสหกรณ์จังหวัดในฐานะรองนายทะเบียนก็จะรับจดทะเบียนให้แก่สหกรณ์แห่งนั้นสำหรับขั้นตอนในการจัดตั้งมีเพียงแค่นี้ครับผม
คุณผู้ชมคะการรวมกลุ่มการเป็นสหกรณ์นั้นเป็นการรวมกลุ่มของคนในชุมชนที่ประกอบอาชีพคล้ายๆกันค่ะซึ่งประสบปัญหาเหมือนๆกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาดแคลนทุนทรัพย์ในการประกอบอาชีพการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีความยุติธรรมปัญหาจากการถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางไม่ว่าจะเป็นการซื้อหาวัสดุอุปกรณ์การเกษตรปัจจัยการผลิตต่างๆปัญหาจากการจำหน่ายผลผลิตที่ได้ราคาต่ำเพราะว่าถูกกดราคาแต่ด้วยหลักการรวมกันซื้อรวมกันขายของสหกรณ์ทำให้สหกรณ์สามารถต่อรองซื้อขายในราคาที่ยุติธรรมได้นั่นเองค่ะ
กลับมาในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์ที่ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์สัปดาห์นี้นะครับจะมาพูดให้กับท่านผู้ชมฟังถึงทิศทางแนวคิดนโยบายเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรสหกรณ์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้จากช่วงนี้ได้เลยครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมากับคณะสื่อมวลชน ที่แม่ฮ่องสอน นะครับเรามีการคุยกันหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับมีคำถามบางคำถามที่น่าสนใจมากกับน้องๆสื่อมวลชนที่ได้มีคำถามมา โดยเฉพาะยิ่งในอีก3 ปีข้างหน้าที่ประเทศไทย จะต้องเข้าสู่การเป็นอาเซียนเต็มตัว ร่วมกับเพื่อนๆอีก9ประเทศ คำถามคือขณะนี้เรามีความพร้อมขนาดไหน ก็ไม่พ้นเช่นเดียวกันครับกรมเสริมสหกรณ์ในฐานะดูแลเรื่องการพัฒนาและส่งเสริมสหกรณ์ของประเทศไทย ที่ต้องรับผิดชอบพี่น้องจากกระบวนการสหกรณ์อีกมากกว่า10 ล้านคนขณะเดียวกันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวเนื่องอีกมากกว่า 3-4 พันคน ที่จะต้องรับผิดชอบดูแลในกิจการงานสหกรณ์ของประเทศเพื่อเกิดความมั่นคงเพื่อเกิดการดำเนินการเพื่อการก้าวเข้าสู่เป็นสมาชิกของอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ แล้วก็มั่นใจได้ว่าเราจะสามารถนำพาประเทศไทยทางด้านสาขานี้ ยืนอยู่อย่างมั่นคงได้ในอาเซียนสิ่งที่กรมดำเนินการและตระหนักถึงก็คือการให้ความรู้ความเข้าใจ ในการเตรียมคนก้าวเข้าสู่อาเซียนรอบนี้ เราได้วางแผนล่วงหน้ามา2 ปีร่วมกับกรมเจรจาการค้า ตั้งแต่เรื่องการสร้างความเข้าใจทำความเข้าใจกับพี่น้องกระบวนการสหกรณ์ สร้างผู้นำด้านสหกรณ์ที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้ในการนำความรู้เหล่านี้ไปเผยแพร่ สร้างความเข้าใจกับเจ้าที่ของกรมเองในฐานะเป็นเทรนเนอร์ที่จะต้องเป็นผู้รู้จริงในเรื่องนี้เป็นส่วนองค์ประกอบหลักในการที่จะเป็นผู้ให้ความรู้ความเข้าใจและเผยแพร่ความรู้ ในขณะเดียวกันการให้ความรู้ความเข้าใจอย่างเดียวไม่พอ การให้มีโอกาสที่จะวิเคราะห์ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นผลกระทบที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องของการค้าก็ดี ความร่วมมือกันในกระบวนการสหกรณ์ สินค้าสหกรณ์มีกี่ชนิดที่อาจจะได้รับผลกระทบ สินค้าชนิดใดบ้างที่เป็นสินค้าที่เราควรจะบุกในประเทศเพื่อนบ้าน ในลักษณะที่ไปสร้างแหล่งผลิต หรือบุกเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านเพื่อไปสร้างตลาด สิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นประเด็นที่เรื่องที่กรมจะต้องดำเนินการและให้ความเข้มข้นในการวางแผนการดำเนินการ การเตรียมคนเรื่องนี้เราร่วมกับสถาบันการศึกษา นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ให้ท่านผู้เชี่ยวชาญของกรมเองไปศึกษาในแต่ละธุรกิจของสหกรณ์ว่าผลกระทบจะเกิดอย่างไร แล้วเราต้องเตรียมตัวอย่างไร อาจจะต้องมีการคู่ค้ากันเองในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน หรือแม้แต่รวมกันเพื่อค้านอกอาเซียนเพราะบางสินค้าเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตด้วยกันในอาเซียน ในขณะเดียวกันเราก็เป็นผู้ผลิตที่ส่งออกป้อนตลาดโลกอยู่ ทำอย่างไรเราจะรวมกันผมยกตัวอย่างเช่นยางพารา อย่างน้อย3ประเทศในอาเซียนคือผู้ผลิตหลักของสินค้าในโลกนี้ ที่ส่งออกอยู่มากกว่า 80% ประเทศที่4คือเวียดนามอาจจะเข้ามาเป็นสมาชิกในเร็ววันนี้ก็จะยิ่งสร้างพลังในสินค้านี้มากขึ้น นะครับสินค้ายางแต่ประเทศไทยผลิตโดยสหกรณ์มากกว่า 80% ที่อยู่ในกระบวนการณปัจจุบันนี้สินค้าข้าวเช่นเดียวกันเราเป็นประเทศผู้บริโภคข้าวด้วยกันทั้ง10ประเทศ เราเป็นผู้ผลิต บางประเทศก็เป็นผู้ซื้อ นะฮะแล้วเราก็เป็นผู้แข่งขันกันในตลาดโลก การเตรียมการของบุคลากรเพื่อให้เกิดความเข้าใจในระบบธุรกิจเกิดความเข้าใจในการทำธุรกิจการค้าระหว่างประเทศอนาคตเราต้องเป็นผู้ส่งออกสินค้าเหล่านี้เข้าประเทศเพื่อนบ้านหรือนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านมันมีความเป็นไปได้นั่นคือสิ่งที่กรมจะต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นเพื่อจะผลักดันให้การดำเนินการธุรกิจของสหกรณ์นั้นมีความยั่งยืน ภาษาก็เช่นเดียวกัน ต้องยอมรับอย่างว่าคนไทยเราอาจจะอ่อนด้อยทางภาษากลางเช่นภาษาอังกฤษ เพราะพื้นฐานการดำเนินการของเราเนี่ยเราสามารถยืนอยู่บนตัวเราเองได้ นะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาเรื่องนี้ทั้งระดับเจ้าหน้าที่ระดับฝ่ายจัดการของสหกรณ์ก็จึงเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่กรมให้ความสำคัญ และร่วมกับสถาบันการศึกษาวางแผนการให้ความรู้ความเข้าใจการฝึกฝน ให้รู้จักภาษาเพื่อนบ้านทั้ง9ประเทศที่เหลือให้เข้าใจและมีความเข้มข้นขึ้นในภาษากลางที่ใช้เช่นภาษาอังกฤษ ผมคิดว่าภายใน1ปีแผนต่างๆเหล่านี้จะบรรลุผล รายละเอียดเดี๋ยวดูในรายการนะครับว่ามันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับรายการของเราได้มีการพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมของขบวนการสหกรณ์ไทยก่อนจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 นะครับมาถึงสัปดาห์นี้อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าเราจะลงลึกในรายละเอียดเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรสหกรณ์ว่าจะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าอย่างไรต้องทำความรู้ทำความเข้าใจในแง่มุมแบบไหนกันบ้างนะครับเพื่อให้ทันกับคู่แข่งและโอกาสที่กำลังจะเปลี่ยนไปในอนาคตนะครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับท่านนั่งอยู่ข้างๆผมในรายการแล้วนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่มาร่วมรายการกับเราครับท่านครับ
ยินดีครับยินดีครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันภาพกว้างๆไปแล้วครับท่านวันนี้เรื่อง AEC ก็ยังเป็นประเด็นใหญ่เป็นประเด็นสำคัญที่เราจะต้องมานั่งคุยกันในรายการอยากให้ท่านอธิบดีพูดถึงเรื่องของข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบโอกาสและอุปสรรคต่างๆในปี 2558 หลังจากวันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไป ประเทศไทยจะมีโอกาสจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างหลังจากก้าวเข้าสู่ AEC แล้วครับ
ครั้งที่แล้วนี่ที่เราคุยค้างกันไว้ว่ากรมได้มอบหมายให้คณะผู้เชี่ยวชาญและสถาบันการศึกษาไปลองศึกษาดูว่าพื้นฐานที่เรามีความเป็นตัวตนของเราเองเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
ศึกษาคู่แข่งนะครับคู่ค้ารอบข้างเพราะสหกรณ์ทำธุรกิจต้องทำการค้า
ครับ
ต้องมีคู่แข่งแน่แล้วก็มีคู่ค้าระหว่างกันอะไรบ้างที่มันจะเป็นเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบกัน
ครับ
สินค้าไหนบ้างเป็นสินค้าที่เราได้เปรียบในเชิงการผลิตในเชิงของการสร้างการตลาด
ครับ
สินค้าไหนบ้างเราอาจจะต้องตั้งรับซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมได้วิเคราะห์ให้เห็นแล้วนะครับว่านมเนี่ยเรามีโอกาสเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ระหว่างเรากับ พม่าเรากับเวียดนามเรากับสิงคโปร์หรือเรากับมาเลเซียหรือข้าวระหว่างเรากับเวียดนามเรากับอินโดนีเซียซึ่งถือเป็นตลาดหลักในการบริโภคหรือเรากับฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นทั้งผู้ผลิตและก็ผู้นำเข้าส่วนที่2ที่จะทำให้งานนี้สำเร็จได้คือคนที่เกี่ยวข้องในวงการ
ครับ ครับ อืม
ที่ต้องเข้าไปนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นคือเป็นส่วนที่จำเป็นมากวันนี้เราได้ข้อมูลพร้อม
ครับ ครับ
สมมติเราได้มีข้อมูลทุกอย่างพร้อมแล้วเราจะบุกตลาดสมมติว่าเราได้เปรียบในเชิงการผลิต
ครับ
นมกับประเทศพม่า
พม่าครับ
ถามว่าการเข้าไปสู่ตลาดตรงนี้ศักยภาพของเราเป็นขนาดไหนศักยภาพด้านเทคโนโลยีเราพร้อมเรามีความพร้อมด้านเทคโนโลยีเรามีความพร้อมด้านความรู้ความสามารถ
ครับ
ในเดียวกันเราวิเคราะห์ว่าเพื่อนบ้านเรามีความพร้อมด้านทรัพยากรแต่นี้ทรัพยากรสำคัญที่สุดเราก็คือทรัพยากรบุคคล
กัน ฮะ ครับ
ที่ทำยังไงเราถึงจะมีระบบการบริหารจัดการที่เข้าไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้แล้วเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถบริหารจัดการได้
อืม ครับ
สมมติเราต้องการจะขายส่งสินค้าทางด้านผลผลิตของเราเข้าไปสิงคโปร์ เรามีความพร้อมไหมของคนเราที่จะเจรจาเขารู้เรื่อง
ครับ
สามารถทำการค้าเขาได้มีเทอมการค้าอย่างไรมีความรู้ทางการค้าระหว่างประเทศไหม
ครับ
พี่น้องสมาชิกสหกรณ์วิ่งฝ่ายจัดการของสหกรณ์เนี่ยดำเนินการได้ไหม
ทีนี้อยากให้ท่านอธิบดีวิเคราะห์เลยครับท่านว่าถ้ามองในแง่ของบุคลากรอย่างเดียวถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับรวมแล้วถ้ารวมประเทศไทยก็10ประเทศเนี่ยนะครับเรามีความได้เปรียบด้านบุคลากรในแง่ไหนและจุดไหนที่เราจะต้องมีการปรับตัวกันก่อนในช่วงระยะเวลาเหลืออีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับท่าน
ความเสียเปรียบก่อนแล้วกัน
ครับ
ของประเทศไทยเนื่องจากเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใคร เราก็อาจจะอ่อนด้อยในการภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษเราอาจจะสมาชิกสหกรณ์อาจจะไม่มากนัก
ครับ
พี่น้องสมาชิกสหกรณ์พี่น้องกรรมการสหกรณ์แต่ผู้จัดการยังพอได้
ครับ
นะครับบางที่ก็มีการคัดเลือกผู้จัดการที่มีศักยภาพด้านนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจุดอ่อนจุดหนึ่ง
ครับ
ที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่ประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งการพัฒนาบุคลากรเนี่ยจะต้องหนึ่งต้องใช้สามารถใช้ภาษาที่สื่อสารให้เขาได้
ครับ
อย่างน้อยภาษากลาง
ครับ
เรื่องที่สองก็คือความเข้าใจในการทำธุรกิจทางการค้า
ครับ
เราอาจจะวิเคราะห์เรากับสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีอย่างเดียวคือทรัพยากรของเขาคือทรัพยากรบุคคล
ครับ
เขาไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
แต่เขาส่งออกทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพวันนี้เราเทียบกันเนี่ยเราตัวต่อตัวในการทำการค้าเราจะเสียเปรียบ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเรียนรู้จากเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นการสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันในการที่ไปดีลกันระหว่างสหกรณ์กับสหกรณ์เรากับมาเลเซียซึ่งมีความสัมพันธ์การธุรกิจอยู่บ้างเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะดีลระหว่างเรากับสหกรณ์เรากับสหกรณ์มาเลเซียเรามีสินค้าคุณมีความรู้ความสามารถในการจัดการสินค้าโอเคเราถ่ายทอดซึ่งกันและกัน
ครับ
ไอ้อย่างเนี้ยเราเสียเปรียบในบางมุมแต่เราได้เปรียบในแง่ของเรามีทรัพยากรเยอะกว่าในแง่ทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ
สินค้า อย่างนี้เราดีลกันได้แต่อย่างเรากับเวียดนามเนี่ยเป็นทั้งคู่แข่งทางด้านบุคลากรเป็นทั้งคู่แข่งด้านทรัพยากร
ครับ
ธรรมชาติแล้วตรงนี้
คือแสดงว่าเขาพอๆกับเราศักยภาพของประเทศ
ก็อันนี้ก็ต้องสู้กันตัวต่อตัวในเวทีทุกเวทีที่จะเอกันเมื่อไหร่ก็แล้วแต่แต่ความร่วมมือตรงนี้เนี่ยเราไม่ตั้งการ์ดเพื่อจะต่อสู้กันอย่างเดียว
<laughs> ครับ ใช่ครับ ครับ อืม
เราตั้งการ์ดเพื่อร่วมกัน
ครับ
ในบางสินค้าที่เราส่งออกสู่ตลาดโลกและเป็นสินค้าเดียวกันเนี่ยก็อาจจะรวมกันได้ในอนาคต
ครับ อ่า ครับ
เราต่างเป็นผู้ส่งออกข้าวสู่ตลาดโลกก็เป็นประเด็นที่เราอาจจะหารือร่วมกันได้
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว AEC เนี่ยคือไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมาแข่งกันอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเวทีที่จะต้องร่วมมือทางการค้าและร่วมมือสร้างสัมพันธ์ในเรื่องอื่นๆด้วย
คำว่าเป็นหนึ่งเดียว one community เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ใครก็ตามที่รวมกันหลักสหกรณ์ง่ายๆเลย1คนก็มีพลังแค่นั้นแหละ
ครับ
นะครับ10คนเราก็มีพลังแค่10พลังแต่ถ้ารวมกันเป็น100คนพันคนแล้วจัดตั้งเป็นสหกรณ์เป็นองค์กรที่มีการบริหารจัดการที่ถูกต้องร่วมกันคิด
อืม ครับ
ร่วมกันทำแล้วก็ร่วมกันรับผิดชอบซึ่งเป็นหลักพื้นฐานของการสหกรณ์
ฮะ
เช่นเดียวกันรวมกันเป็น อาเซียนก็เหมือนกัน
ครับ
หลักคิดก็คือถ้าประเทศไทยเจรจาเดี่ยวๆเนี่ยความเข้มแข็งมีน้อย
ฮะ
แต่ถ้ารวมกลุ่มกันเป็นอาเซียนในการเจรจาต่อรองเป็นอาเซียนบวก3อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีน้ำหนักในการเจรจามากกว่าประเทศไทยเดี่ยวๆไปเจรจาอันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานวันนี้ถ้าเรามีสภาเรื่องยางขึ้นมา
ครับ อืม
3ประเทศหลักที่ผลิตยางส่งออกเนี่ยอยู่ในอาเซียนทั้ง3ประเทศ
มาคุยกันนะฮะ
ประเทศที่4เวียดนามไม่ยอมเข้ามาร่วมสักที
ครับ ฮะ
นะครับเพราะว่ากลัวว่าสัดส่วนในการบริหารจัดการเนี่ยจะเสียเปรียบเพราะตัวเองส่งออกน้อยกว่า
ครับ อืม
แต่จะใช้โอกาสในการไม่มีช่องว่างของตลาดเข้าสู่ตลาดแทนวันนี้เนี่ย3ประเทศรวมกันว่าเรายังไม่ส่งออก
อืม
แต่เวียดนามก็เข้าสู่ตลาดแทนเราอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่ในอาเซียนเดียวกันน่าจะคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
ก็น่าจะท้าเวทีอาเซียนในการคุยกัน
อ๋อ ครับและท่านมองว่าหลังจากปี 2558 ผ่านไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่กระทบกับกระบวนการสหกรณ์ไทยในแง่มุมไหนบ้างครับ
มันเกิดได้ทั้งบวกและลบนะครับบางสินค้าก็เกิดบวกอย่างสินค้า
อืม
บางสหกรณ์ก็ลบนะครับแล้วก็เราต้องเตรียมตัวมากหน่อย
ครับ อืม
เช่นผมมองว่าสินค้าโคนมเนี่ยนะ
ครับ
ได้เปรียบละ
อ่า
บวกอย่างที่ผมว่า
ครับ
สหกรณ์ผู้เลี้ยงโคเนื้ออาจจะต้องมีการปรับตัวนิดหน่อยเพราะเราต้องมีสินค้าผ่านเข้ามายังพม่าก็ดีแล้วก็ดีที่มีคู่แข่ง
อ๋อ ครับ
นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราก็ต้องเตรียมตัวหลัง2ปี2558ถามว่าสหกรณ์จะเกิดภาพเป็นลักษณะอย่างไรผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการพัฒนาของระบบสหกรณ์เราเปิดตัวกว้างขึ้น
อืม
เข้าสู่สาธารณะมากขึ้นให้เกิดการยอมรับทั้งตัวสหกรณ์และผลิตภัณฑ์สหกรณ์ได้มากขึ้นยิ่งปี
ครับ
2558 สหกรณ์ยิ่งต้องมีบทบาทหลักเพราะเป็นองค์กรนิติบุคคลเดียวของชุมชนของประชาชนที่ดำเนินการธุรกิจได้การที่ให้ประชาชนพื้นฐานขั้นพื้นฐานเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนกลางถ้าสามารถเชื่อมความเข้มแข็งให้แต่ละชุมชนที่มีสหกรณ์อยู่แล้วเนี่ยพัฒนาเกิดความเข้มแข็งทางธุรกิจได้อันนี้คือการหยั่งรากของความเข้มแข็งให้กับชุมชน
ครับ ครับ
นั่นหมายถึงผมมองว่าอนาคตของประเทศเนี่ยสหกรณ์จะมีบทบาทในการชี้นำและก็สามารถทำให้เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงขึ้น
ครับและนี่ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากปี 58 เราก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มตัวเราจะต้องเตรียมพร้อมทักษะสำคัญก็คือเรื่องของภาษาและความรู้ในการเจรจาด้านธุรกิจการค้าที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะเข้าไปดูแลให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำต่างๆนะครับเพื่อที่จะก้าวเข้าไปพร้อมๆกันทั้งในฐานะที่เราจะต้องเผชิญกับคู่แข่งขันรอบด้านและในฐานะที่เราจะต้องร่วมมือกับมิตรประเทศที่อยู่เพื่อนบ้านในเวลาเดียวกันด้วยนะครับก็ขอให้กำลังใจทุกๆท่านด้วยนะครับเช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีที่ให้เกียรติมานะครับขอบคุณมากครับท่าน
ครับผม ยินดีครับยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับสาระเรื่องราวเป็นประโยชน์ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับไปต่อกันที่ช่วงต่อไปครับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้มีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีประธานมูลนิธิโครงการหลวงเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงและมอบรางวัลแก่สหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์ดีเด่นในพื้นที่โครงการหลวงค่ะโดยมีนายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์กล่าวถวายรายงานค่ะ กรมส่งเสริมสหกรณ์เริ่มสนองงานมูลนิธิโครงการหลวงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2536 นะคะโดยมีภารกิจที่สำคัญก็คือส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่โครงการหลวงได้มีการรวมกลุ่มร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการประกอบอาชีพและดำรงชีพตามหลักการอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์ค่ะซึ่งการจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงก็จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาจำนวน 200 คนซึ่งประกอบด้วยข้าราชการและพนักงานราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์หัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงและเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานสหกรณ์คณะกรรมการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและกลุ่มเตรียมสหกรณ์และคณะทำงานด้านสหกรณ์ผู้แทนมูลนิธิโครงการหลวงผู้แทนสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบนโยบายในการส่งเสริมและพัฒนางานสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงมีความเข้าใจร่วมกันในวิธีการปฏิบัติงานและบูรณาการการทำงานร่วมกันตลอดจนรับทราบปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานและร่วมมือกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ทันต่อเหตุการณ์ค่ะ
หลักในการให้ความรู้และสัมมนาในวันนี้คือหลักประการสำคัญในการบริหารจัดการกิจการสหกรณ์เพราะว่าลักษณะสหกรณ์บนพื้นที่โครงการหลวงจะมีลักษณะเฉพาะแตกต่างจากพื้นที่ทั่วไปเพราะอาจจะมีกลุ่มคนไม่มากมีชนเผ่าที่แตกต่างเพราะฉะนั้นจะทำยังไงที่จะบริหารกิจการสหกรณ์ในเขตโครงการหลวงให้ได้ก็เป็นประเด็นหลักของการสัมมนาในวันนี้ครับ
ประโยชน์ที่ได้รับก็คือเราอยู่ในพื้นที่โครงการหลวง และเราไม่ค่อยมีโอกาสที่ได้สัมผัส และไม่มีโอกาสที่ได้จัดตั้งสหกรณ์ สิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์กับพี่น้องในหมู่บ้านก็คือ มีโครงการหลวงมาตั้ง แล้วก็เขาก็เอาสหกรณ์เข้ามา เพื่อที่จะให้เราได้ลดภาระหนี้สินจากนอกระบบแล้วเข้าระบบสหกรณ์อันนี้คือประโยชน์สูงสุด
นอกจากนี้นะคะ กรมส่งเสริมสหกรณ์ยังได้จัดให้มีการคัดเลือกสหกรณ์สมาชิกสหกรณ์และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในพื้นที่โครงการหลวงดีเด่น เข้ารับรางวัลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และยกย่องความดีที่ได้ให้ความร่วมมือในการส่งเสริมงานด้านสหกรณ์จากหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี ประธานมูลนิธิโครงการหลวงค่ะ
เข้าสู่ช่วงท้ายรายการกันแล้วนะครับเช่นเคยครับเรายังมีไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่เราคัดเลือกมา2ฉบับจะมาอ่านให้ฟังกันในช่วงนี้นะครับท่านแรกมาจากอำเภอเมืองราชบุรีคุณพรศรีสุกิจยานะครับเขียนมาบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาได้สร้างสรรค์รายการดีๆเช่นนี้ตลอดไปนานเท่านานนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคุณรัชนีปิ่นสุขมาจากอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเขียนมาบอกว่ามีโอกาสติดตามรับชมรายการของเราเป็นประจำทำให้ทราบว่าการรวมกลุ่มทำกิจกรรมนั้นมีส่วนสำคัญในการพัฒนาชุมชนทำให้ได้รับความรู้ด้านสหกรณ์แต่อยากจะทราบว่าทำไมบางอำเภอบางชุมชนหรือในบางจังหวัดยังไม่มีสหกรณ์ร้านค้าเพราะว่าน่าจะเป็นตัวช่วยชุมชนในการกระจายสินค้ากระจายรายได้ได้มากยิ่งขึ้นก็จะฝากเรื่องนี้ไปให้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้พิจารณาข้อมูลต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมทั้งสองท่านนี้ก็จะได้รับเสื้อสวยๆจากทางรายการส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยนะครับส่วนท่านอื่นๆที่อยากจะเขียนคำแนะนำติชมเข้ามาก็สามารถเขียนเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับส่วนในสัปดาห์หน้านะครับประเด็นที่เราจะกลับมาคุยกันก็คือเรื่องของแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์ปี 2555 ถึง 2559 เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้เข้าอกเข้าใจถึงทิศทางในการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์ในอนาคตรวมถึงช่วยกันพัฒนาส่งเสริมให้บรรลุวัตถุประสงค์และบรรลุเป้าหมายตามที่ได้วางเอาไว้นะครับติดตามกันให้ได้ในสัปดาห์หน้าส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์